สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวไฟฉายติดปืนนะครับ หรือว่า Weapon Light ซึ่ง 2 ตัวนี้นะครับ ส่งมาจาก olightstore.co.th นะครับ หรือว่า Olight ประเทศไทย ในเว็บไซต์ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ใน pin comment นะครับ กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ราคารายละเอียดอะไรมีเยอะแยะเลย แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ Olight ประเทศไทยนะครับ จัด Christmas Sale Event นะครับ หรือว่าเป็นช่วง ก่อนจะสิ้นปีนะครับ ช่วงคริสต์มาสก่อนคริสต์มาสก็จะมีช่วง เวลาเซลล์ตั้งแต่ วันที่ 13 นะครับ จนถึง 18 ธันวาคมปี 2021 ที่จะถึงนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มนะครับของวันที่ 13 ไปจนถึง 10 โมงเช้าของวันที่ 18 ธันวาคมนี้นะครับ ถ้าใครสนใจไฟฉายกดลิงก์เข้าไปใน description ใน pin comment นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ลองไปดูรายละเอียดก่อนล่วงหน้า หรือว่าเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ไฟฉายทุกรุ่นนะครับที่มีในเว็บไซต์เนี่ยจะมีการจัดโปรโมชั่นเซลล์ตั้งแต่รู้สึกว่าจะ 20%จนถึง 45%บางรุ่นถึง 50%เลย 2 ตัวนี้ก็ เป็นเวอร์ชันสีดำนะครับ ตัวนี้คือ Baldr S ซึ่งเป็นไฟฉายติดปืนสั้นขนาดเล็กนะครับ ขนาด compact ที่มีแบตเตอรี่ recharge ข้างในนะครับในตัวแล้วก็มีแสงเลเซอร์ด้วย ส่วนตัวนี้จะเป็น OBUB MC คือ Multicolor ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน body สีดำนะครับ แต่แสงมีหลายแสงในเว็บไซต์ของ Olight Thailand หรือว่า olightstore.co.th ก็มีรายละเอียดของเจ้าตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ ซื้อแพ็คคู่ก็ลด 45%เลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ รายละเอียดว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่ลงทะเบียนนะครับในเว็บไซต์แล้วซื้อของไม่ถึงยอดนะครับ ก็จะมี ค่าส่งนะครับ รู้สึกว่าจะ 299 หรือว่าเท่าไหร่เนี่ย ผมไม่แน่ใจเป็น minimum rate ของเขานะครับ แต่ถ้าเกิดซื้อ รวมทั้งหมดแล้วรวมบิลต่อ 1 ยอดบิลเนี่ยมันสูงขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นฟรีชิปปิ้งคือส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ทันทีที่ลงทะเบียนนะครับ เป็นรายแรกๆนะผมไม่แน่ใจว่าเขามีของขวัญอยู่กี่ชิ้นนะครับ ก็จะได้รับ Olight i3e นะครับ i3e ซึ่งเป็น ไฟฉายพวงกุญแจใช้แบตเตอรี่ Triple A หรือว่า 3A เนี่ย alkaline นะ1ก้อนเนี่ยนะครับ มี 3 สีนะครับ มีสีส้มนะครับ สีเขียว Olive Drab Green หรือสีเขียวขี้ม้านะครับ หรือว่าเขียวมะกอกนะ แล้วก็สีฟ้านะครับ ซึ่ง จะให้ฟรีเลย ซึ่งแค่ไอตัวนั้นตัวเดียวเนี่ย ราคาตั้ง 350 บาทแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของเจ้า i3e นะครับ แต่ว่าสองสีนี้เขาไม่ได้แถมนะ เขาจะแถมสีส้ม สีฟ้าหรือน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีเขียวขี้ม้านะครับ เขียวขี้ม้าสีแบบนี้ นะครับ แต่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ i3e เป็นไฟฉายพวงกุญแจที่มีระดับความสว่าง ผมไม่แน่ใจว่ามีแค่ระดับเดียวหรือว่ายังไง แต่ว่าหรือว่า 2 ระดับนี่แหละ แต่ว่าเป็นไฟฉายที่น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายโดยการหมุนหัวแบบนี้นะครับ ไฟก็ติดขึ้นมาแล้ว แถมฟรีเลย แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ 350 บาทแล้วนะครับ แล้วก็ในเว็บไซต์จะมีโปรโมชั่นก็คือซื้ออันนี้อย่างเดียวราคาหนึ่งซื้อ 2 อย่างพร้อมกัน ก็อีกราคาหนึ่งก็จะลดเยอะขึ้นอีกสมมุติถ้าอันนี้ลดแค่ 35% 38% ซื้ออันนี้คู่กันลด 45%อะไรแบบเนี้ยรายละเอียดกดเข้าไปดูโปรโมชั่นแต่ละอันได้เลย แล้วก็ไม่ได้มีแค่เจ้า 2 ตัวนี้ที่ลดนะครับในเว็บจะมีไฟฉายติดปืนนะครับ พวก weapon light รู้สึกจะเปิดตัว Odin GL นะครับ คือเป็น Green Laser ด้วยที่เป็นไฟฉายติดปืนยาวแล้วในหัวจะมีเลเซอร์นะครับ สีเขียวมาด้วยนะครับ แล้วก็มีรุ่นอื่นๆที่ออกมาแล้วนะครับ มาเซลรุ่น Limited สีแปลกๆทั้งหลาย เยอะแยะมากมายเลย ลดเยอะลดมากจริงๆ แล้วมีแถมด้วยนะ แถมแหลกลานเลยทั้งแถมตั้งแต่ตอนซื้อเลย แล้วถ้าซื้อถึงยอดแถมอีก แล้วส่งฟรีอีก แล้วได้ point ด้วยนะครับ เอา point ไปเป็น status ที่สามารถจะเป็นระดับเป็น Gold เป็น Platinum อะไรเงี้ยในอนาคตก็จะมีการปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆของสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับเจ้า 2 ตัวนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ราคาเต็มเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 5,000 ต้นๆนะ 5,100 5,200 อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นซื้อในช่วงโปรโมชั่นนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมถึง 18 ธันวาคม ที่ผมแจ้งไปต้นคลิปนี้จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 2,000 กลางๆนะครับ ถึง 2,000 ปลายเท่านั้นนะจาก 5,000 ต้นๆกลางๆเลย รู้สึกจะ 2,816 บาท หรือว่ายังไงเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน Desert Tan แต่ถ้าตัวสีดำเนี่ย ราคาก็จะถูกลงมาหน่อยนึงนะครับ ก็คืออาจจะประมาณ 2,500 อะไรประมาณนี้นะครับ 2 ตัวนี้คู่กัน แต่ถ้าเกิดซื้อช่วงนอกโปรก็ 5,000 กว่าบาทเลยนะครับ คู่นี้ก็คุ้มอยู่นะผมว่านะครับ โอเคนะครับ ก็ เรามาดูกันที่ตัว สินค้ากันเลยนะครับ ก่อนจะไปอย่างอื่น ผมจะรีวิวเจ้าตัวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยตามมาเจ้าตัวนี้ทีหลังอีกคลิปหนึ่งหรือว่ายังไงนะครับ ค่อยดูกันนะครับ ซึ่งตัว Obulb เนี่ยผมเคยรีวิวเวอร์ชันธรรมดาไปแล้วนะครับ เป็นสีเทามั้งอันนั้นนะครับ อันนี้เป็น Obulb ธรรมดาก็จะมีหลายสีด้วยกัน แล้วก็จะมีแสงส้ม เอ้ยไม่แสงส้มแก้ไข แสงขาวกับแสงแดงนะครับ ส่วนตัวนี้จะมีแสงขาวแล้วก็แสงหลายสีด้วย เพราะว่า MC คือ Multicolor นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ Bundle Set มาแบบนี้นะครับ 2 ตัวนี้ แต่วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลย สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าซื้อเดี่ยวๆเลยนะเวอร์ชันสีดำนะครับ อยู่ที่ 4,160 บาทนะครับ ก็คือ Baldr S สีดำ Black นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Desert Tan เนี่ยซื้อเดี่ยวๆ รู้สึกจะแพงกว่าหน่อยนึงนะครับ รู้สึกจะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ 4,000 กลางหรือว่ายังไงนะครับ ถ้าเซลล์แล้วเหลือประมาณ 2,500 2,600 อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือเจ้าตัว Baldr S นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 800 ลูเมนส์นะครับ แสงไปไกลสุดอยู่ที่ 130 เมตร เมื่อเปิดระดับสูงสุดนะครับ ด้านหลังก็จะมี รายละเอียดนะครับที่อยู่ของเว็บไซต์ แล้วก็กล่องนะครับ ก็เป็นกล่องกระดาษสีขาว เราสามารถที่จะเปิดกล่องออกมา แล้วก็จะเจอแท็กนะครับ ดึงแท็กออกมา เราจะเจอตัวอุปกรณ์นะครับ ซึ่ง Baldr S ปัจจุบันเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะมีสีดำในรีวิวนี้นะครับ แล้วก็ Desert Tan เป็นสีแบบนี้นะครับ เขียวเนี่ย Olive Dark Green แบบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันคนละรุ่นกันนะ เดี๋ยวเข้ามาเทียบให้ดูท้ายคลิปนะครับ แล้วก็รู้สึกจะมีสี Midnight Blue หรือว่ายังไงนะครับ เราจะได้ตัวอุปกรณ์มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็น อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบเวลาใช้งานนะครับ ซึ่งในนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ จะมีสาย USB เป็น Special USB ซึ่งออกแบบมาให้ใช้งานกับไฟฉาย Weapon Light ที่เป็น ซีรีส์มินินะครับ ไม่ว่าจะเป็น Valkyrie Mini Baldr Mini ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RL เป็น S หรือว่าเป็น Baldr Pro Mini อะไรก็ว่าไปนะครับ คือมันจะเป็นแม่เหล็กที่ดูดกันอย่างนี้ เวลาชาร์จอยู่จะเป็นสีแดงนะครับ เต็มแล้วเป็นสีเขียว เต็มแล้วเราก็ดึงออกอย่างนี้ได้เลย ด้านนี้เสียบกับแหล่งพลังงาน ไม่สามารถจะใช้กับสายMCC ที่เป็นรุ่นธรรมดานะครับ แบบที่มันเป็นหัว ที่ไม่ได้เขียนว่า Special แบบนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ตาม ถ้าไม่ได้เขียนว่า Special มันจะดันกันนะครับ มันจะไม่ดูดกัน อันนี้คือข้อจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือสายถ้ามี Special ก็ใช้สาย Special นอกจากนั้นก็จะมีคู่มือนะครับ เป็นภาษาต่างๆ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอะไหล่ อันนี้จะเป็น Allen key หรือว่าเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ประแจหกเหลี่ยมพร้อมกับตัว cross bar ที่เป็นตัวล็อกกับ Picatinny Rail กับ Glock Rail นะครับ แล้วก็สกรูให้มาอีกนะครับ ถึงชุดหนึ่งก็คือมี6 5 ชิ้นด้วยกันนะครับ 5 หรือว่า 6 ชิ้น อันนี้จะเป็นสกรูปรับ Windage Elevation นะครับ แล้วก็เป็นตัวล็อกเมาส์ อันนี้เป็นตัว ปรับเมาส์ให้แน่นขึ้นอีก ซึ่งถ้าใครใช้ราง Picatinny ก็เปลี่ยนก็ได้ หรือว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวอุปกรณ์นี้เลยนะครับ เจ้าตัวอุปกรณ์ของเราตัวนี้นะครับ ก็เป็นไฟฉายติดปืนสั้นนะครับ ขนาดเล็ก ขนาด compact ที่มีแบตเตอรี่ built-in ก็คือแบตเตอรี่ฝังอยู่ข้างในนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ ไม่จำเป็นต้องถอดออกมานะครับ บางคนจะมีข้อถกเถียงว่าอ้าวไฟฉายที่เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้มันก็ใช้ได้ไม่นานนะสิ เพราะว่าถ้าแบตมันเสื่อมจะทำไง ก็ส่งบริษัทสิครับ มันมี warranty มีบริษัทรับรองอยู่เราสามารถที่จะใช้สิทธิ์นี้นะครับในการส่งเคลมหรือว่าส่งซ่อมได้นะครับ ในกรณีที่แบตเตอรี่เสื่อมหรือเกิดการติดขัดอย่างอื่น รู้สึกว่า Olight จะประกันถึง 2 ปีเลยนะครับ ถ้าโรงงานประกันถึง 5 ปีเลย ก็ใช้กันไปยาวๆนะครับ ตัวโครงสร้างไฟฉายตัวนี้ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย anodize สีดำ มีเวอร์ชันเป็นสีน้ำตาล หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ด้วยนะครับ แต่มันคนละรุ่นกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีรางนะครับด้านบนที่เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันเป็นเมาส์ ตัว body ก็จะเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ ใครสังเกตดูนะครับ ตัวของ Baldr S นะครับ จะมีลักษณะมิติความยาวมากกว่าเล็กน้อยนะครับ มากกว่า Baldr รุ่นเก่านิดนึง ก็คือตัวหัว bezel เนี่ยจะยื่นยาวออกมามากกว่า Baldr ที่เป็น RL อันนี้เป็น Red Laser นะครับ ก็จะยาวมาหน่อยนึงนะครับ มิติความยาว เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้แสงแรงกว่านะ 800 ลูเมนส์ใน Baldr S ตัวใหม่ที่กำลังรีวิวนี้ แต่ใน Baldr RL เนี่ยแสง 600 ลูเมนส์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่ก็มีความจุมากขึ้น แสงแรงขึ้น มันก็เลยทำให้ body ยาวขึ้นด้วยนะครับ ลองสังเกตมิติดู แต่ว่าโดยทั่วๆไปแล้วโครงสร้างคล้ายๆกันเลย ความหนาก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ ตัวด้านหน้านะครับจะเห็นว่ามี bezel เป็นสเตนเลสสีออกเทาๆ แล้วก็จะมีกระจกแก้ว temper glass ซึ่งก็ทนทานกับการกระแทกนะครับ ใช้งานกับปืนยิงมันมี recoil มี laser aperture อยู่ข้างในด้านบนนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเลเซอร์สีเขียวมั้ง หรือยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เลื่อนดูนะครับ เป็นเลเซอร์สีเขียว มี reflector หรือโคมสะท้อนนะครับ เป็นแบบเรียบซึ่งให้แสงที่มีลักษณะเป็น hotspot ชัดเจนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ว่าพุ่งเข้มอะไร เพราะว่าไฟฉายตัวนี้มีแสงความสว่างอยู่น่าจะระดับเดียวนะครับ อยู่ที่ อ๋อมี2ระดับแก้ไขนะครับ เป็น แก้ไขจากรุ่นเดิมที่มันเป็น 600 ลูเมนระดับเดียว แล้ว drop down ตามอุณหภูมิ แต่ตัวนี้มีแสง high นะครับ 800 ลูเมนนะครับ แล้วก็ low 100 ลูเมนให้เลือกใช้งานด้วยนะครับ ส่วนของ bezel จะมีความเฉียงแบบนี้ ซึ่งออกแบบมานะครับในเรื่องของการบล็อกเขม่าเวลายิงนะครับ เวลายิงติดปืนแล้วมันจะมีเขม่ามาจับหน้าเลนส์ซึ่งก็ลดเขม่าติดหน้าเลนส์ได้ประมาณหนึ่งเลย ด้านข้างจะมีชื่อยี่ห้อนะครับ ชื่อรุ่น Baldr S แล้วก็ Serial Number กับตัวปรับซ้ายขวาสูงต่ำก็คือเป็นตัวปรับเลเซอร์นะครับ เวลาเราติดกับปืนแต่ละรุ่นแต่ละกระบอกแล้ว ต้องมีการ Zero หรือว่า Tune Up นะครับ ด้านนี้มีชื่อยี่ห้อ Olight พร้อมด้านหลังมีไฟบอกสถานะแบต ถ้าขึ้นสีแดงหรือแดงกระพริบก็คือต่ำมากนะครับ ต่ำกว่า 10%แต่ถ้ายังไม่ขึ้นก็แสดงว่ายังมีเยอะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นแป้น MCC cable ซึ่งออกแบบมาให้ใช้งานชาร์จกับ สาย MCC Special ที่เขาให้มาในเซ็ตนะครับ คือแปะเข้าไปมันก็จะชาร์จกำลังชาร์จอยู่เป็นสีแดง ชาร์จเต็มแล้วเป็นสีเขียว แล้วเราก็ดึงออกได้เลย ตรงนี้จะเห็นว่ามี marking บอกว่าเป็น laser class 3R นะครับ เป็นแสงเลเซอร์สีเขียว ระวังเข้าตา ด้านล่างจะมี marking บอกนะครับ และมีสวิตช์อยู่ตรงท้าย ซึ่งสามารถจะเลื่อนตำแหน่งได้ 3 ตำแหน่ง ซ้ายสุดนะครับจะเป็นไฟอย่างเดียว ลูกศรจะชี้ให้เราเห็นชัดเจนเลย ตรงกลางจะเป็นแสงไฟพร้อมเลเซอร์ และขวาสุดจะเป็นเลเซอร์อย่างเดียว ปุ่มนี้สามารถจะดันเลื่อนจากด้านข้างเวลาเราติดเข้าไปที่ปืนได้ เดี๋ยวผมค่อยมาแสดงให้ดูว่ามันยังไงนะครับ แล้วก็ตรงท้ายก็จะมีสวิตช์สามารถควบคุมไฟฉายจากทั้งสองฝั่งได้นะครับ เหมือนกันทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นการเปิดฝั่งนี้หรือปิดฝั่งนี้ก็ตามนะครับ สั่งงานควบคุมได้จากทั้งสองมือเลย คนถนัดซ้ายขวาไม่เป็นประเด็นแล้วนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมี crossbar หรือตัวล็อกเมาส์ติดตั้งมาแล้วจะเป็น GL คือ Glock นะครับ ถ้าเป็นตัวที่ให้มาอีก แล้วสามารถจะถอดเปลี่ยนได้ด้วย hex key หรือว่าหกเหลี่ยมเนี่ย ก็จะเป็น M1913 เป็น Picatinny ก็จะมีความกว้างของรางมากกว่า ซึ่งติดตั้งกับปืน Glock ก็ใช้ GL นี่แหละครับ ถูกต้องแล้ว ส่วนเมาส์ก็จะเป็นเมาส์แบบ lever นะครับ ซึ่งสามารถจะดันให้เมาส์อ้าออกนะครับ ด้วยการผลักตัวคานเหวี่ยงแบบนี้ แล้วเราจะเห็นว่าตัวเมาส์จะอ้าออกลักษณะที่พร้อมใช้งานเป็นเหมือนเป็นก้ามปูหนีบนะครับ แล้วก็ tension ก็แน่นหนาด้วย ส่วนตัวรางเองสามารถจะเลื่อนไปหน้าไปหลังได้ตามความยาวของ dust cover หรือว่าตัวรางของปืนแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับที่ออกแบบมาแล้วสามารถจะถอดออกได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ามันอาจจะไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีทรายเข้าไปติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลื่นไหลดีแต่ทันทีที่ล็อกแล้วมันก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สามารถจะ move ไปไหนได้แล้วนะครับ นี่คือ Baldr S นะครับ สีดำ เดี๋ยวเราลองมาติดเข้าไปที่ปืนดูแล้วดูว่าหน้าตาเป็นยังไง เราใช้งานยังไงนะครับ โอเคนะครับสำหรับปืนที่เอามาทดลองประกอบติดนะครับให้ดูก็คือSpringfield XD M นะครับ Compact เป็น 9 มม 3.8 นิ้วนะครับแมกกาซีนไม่มีนะครับ ตรวจปืนในรังเพลิง ไม่มีกระสุนนะครับ ลองดึงดู เคลียร์ปืน ค้างเลื่อนปืนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปืนปลอดภัยแล้ว คราวนี้เราลองติดตั้งง่ายนะครับ ตัวนี้เนื่องจากไม่มีช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ เราสามารถที่จะชาร์จ หรือว่าไม่ชาร์จไฟโดยที่ไม่จำเป็นต้องถอดตัวไฟฉายออกจากปืนเลย แล้วก็แสงเลเซอร์ที่เราตั้ง zero ไปแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ในลักษณะที่ใกล้กับตัว reflector ข้างในนะครับ แล้วก็อยู่ชิดกับตัว dust cover ซึ่งใกล้กับโครงปืนมาก ไม่เหมือนบางรุ่นที่มันห้อยข้างล่าง ก็ทำให้ zero ง่ายขึ้น และความแม่นยำก็มีมากขึ้น เราสามารถจะ zero เป็นแบบ parallel คือขนานกับแนวกระสุน หรือว่าลำกล้อง หรือว่าจะเป็นแบบจี้ก็ได้นะครับ จี้แบบก็เป็นแบบ consistent ไปเลยนะครับเราจะใช้งานคือดันตัว lever นี้อ้าออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันตัว lever ให้มีลักษณะเป็นเหมือนก้ามปูหนีบๆ แล้วเราก็ดันเข้าไปในร่องแบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในร่องแล้วนะครับ แค่นี้แล้วเวลาเราจะล็อกนะครับ เราก็ดันเจ้าตัวไฟฉายนะครับ เข้าไปให้สุดชนกับตัว trigger guard หรือว่าโก่งไกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดัน ล็อกแค่นี้นะครับ ก็ good to go และพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ไฟฉายก็อยู่ในลักษณะที่อยู่ใต้ บริเวณ dust cover หรือว่าครอบกันฝุ่นตรงนี้นะครับ แนวใต้แนวลำกล้องและอยู่หน้าโกร่งไก การบริหารใช้งานก็สามารถจะใช้นิ้วชี้มือที่ถนัดมือที่ใช้ยิงนะครับ กดสวิตช์นะครับเพื่อปิดเปิดได้ หรือว่าจะใช้อีกมือที่เป็น support hand ในการ activate หรือว่าเป็นการกดปิดเปิดได้นะครับ โดย UI ของไฟฉายตัวนี้ก็คือมีการเปิดค้างนะครับ ด้วยการคลิกลงไปสั้นๆ แล้วรีบยกมือออกนะครับ แบบนี้ไฟก็จะติดตลอดเลย อีกครั้งหนึ่งก็ปิด ไม่ว่าจะเปิดจากฝั่งนี้ แล้วปิดจากฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่าเปิดจากฝั่งนี้ แล้วปิดจากฝั่งนี้ก็ได้นะครับ สวิตช์เป็นแบบกดลงข้างล่างนะครับ ลองสังเกตดู เลื่อนลงข้างล่างแบบนี้ มันจะมุชมุชหน่อยนะ แบบนี้นะครับ คลิกเปิดคลิกปิด ไม่มีเสียงคลิกให้น่ารำคาญนะ แล้วก็เราสามารถจะเปิด momentary on คือเปิดชั่วคราวได้ด้วยการ hold switch ค้างไว้นะครับ ด้วยการกด hold แบบนี้ ค้างไว้เลยนะครับ เราปล่อยมือเมื่อไหร่ไฟก็ดับเลยนะครับ อันนี้เป็นการใช้งาน อีกมือหนึ่งในการ activate หรือว่าจะเป็นใช้นิ้วชี้กดค้างไว้ก็ได้นะครับ แล้วปล่อย อันนี้เป็น UI พื้นฐานเบื้องต้น ซึ่งแสงก็จะเป็นระดับสูงสุดนะครับ ซึ่งอันนี้จะรายงานว่าเป็น 800 lumens นะครับ ใช้งานได้ประมาณ 1 นาที แล้วแสงจะ drop ความสว่างลงนะครับ เหลือ 37.5% ซึ่งระดับแสงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 300 ลูเมน 400 ลูเมนอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่ำลงมาอีกประมาณ 200 ลูเมนแก้ไข แล้วก็ใช้งานต่อเนื่องได้อีก 39 นาทีจนแบตเตอรี่ต่ำลงเหลืออีก 10%แล้วก็ลากจนหมดนะครับ ส่วนการควบคุมระดับ low แล้วก็อย่างอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เลเซอร์อะไรแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราลองปรับเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดที่เบาลงบ้างนะครับ โหมดนี้ก็คือจะเป็นโหมด low เมื่อเราเปิดไฟฉายนะครับที่ระดับ on ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ เราดับเบิลคลิกที่สวิตช์ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ ด้านไหนก็ได้นะครับ กด 2 ครั้งครับ 1 2 แสงจะลดความสว่างลง หรือว่ากด 1 2 อีกก็จะเป็นการเพิ่ม หรือว่าลดนะครับ เป็นการสลับไปสลับมาระหว่าง max 800 นะครับ กับ low 100 ลูเมนซึ่ง 100 ลูเมนเนี่ย ถ้าใช้แค่ไฟฉายอย่างเดียวนะครับ ไม่มีผสมเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ย แสงนิ่งๆเนี่ยใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนาน ไม่มีdrop down เลย แสงจะอยู่ที่ 100 ลูเมนนะครับ ได้ 140 นาทีเลยนะครับ ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆเลยนะครับ เมื่อเปิดค้างเลยแล้วไม่มีdrop down เพราะว่าแสง 100 ลูเมนเนี่ยมันพอแล้วนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่ามัน แสง 800 มันแรงไปในระยะใกล้กลางแล้วกลัวแบตเตอรี่หมดแล้วมันร้อนใช้ได้แค่นาทีเดียวแล้วมันจะ drop down เนี่ย100 ลูเมนเนี่ยเปิดเพียงพอแล้วนะครับ140 นาทีเลย แต่ถ้าเกิดเปิดแสงเลเซอร์สีเขียวไปด้วยนะครับ แสงเลเซอร์เขียวก็คือเราก็ดันเจ้าตัวอันนี้นะครับสวิตช์ด้านล่างเนี่ยนะครับมาอยู่ตรงกลาง ก็จะมีทั้งไฟทั้งเลเซอร์เขียวซึ่งในนี้ก็จะเห็นเลยนะครับ ว่าตรงกลางของแสง beam เนี่ยจะมีเลเซอร์เขียวๆให้เราเห็นอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่า ในกลางคืนเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนกว่านี้ตอนนี้ผมรีวิวเป็นกลางวันเนาะแสงถ้าเปิดคู่กันอย่างนี้นะครับที่ระดับ high เดี๋ยวผมจะลอง แบบนี้นะครับ High ก็ยังคงเห็น center อยู่ตรงกลางเนาะ green นะครับ on แล้วก็เป็น High 800 เนี่ยใช้ได้ 1 นาทีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลากได้อีก 32 นาที เมื่อมัน drop down ลงนะครับ ส่วน low นะครับแบบนี้ นะครับแบบนี้นะ แบบนี้มีเลเซอร์กับไฟพร้อมกันนะครับ เปิดได้ 100 ลูเมนส์เหมือนกันใช้ได้ 90 นาที runtime จะลดลงเพราะว่าไดโอดเลเซอร์สีเขียวเนี่ยมันจะค่อนข้าง กินพลังงานมากกว่าสีแดงนะครับ แต่ก็แลกมากับการที่เราสามารถจะมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นกว่าสีแดง แสงสีเขียว สเปกตรัมสีเขียว มนุษย์มองเห็นได้ชัดเจนกว่าสีแดงนะครับ แสงต่ำกว่าสีแดงเรามองไม่เห็นแล้วนะครับอินฟราเรดส่วนเขียวเนี่ยเป็นสีที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่มนุษย์มองเห็นเลย แล้วก็ไฟสามารถจะเลื่อนสวิตช์ไปอีกด้านหนึ่งที่เป็นรูปเลเซอร์อย่างเดียว อันนี้ก็จะเป็นการเปิดใช้งานแค่เลเซอร์เท่านั้นนะครับ laser only ผมไม่ได้เอามือบังปากกระบอกนะ นิ้วไม่อยู่ในไกลปืนปลอดภัยนะครับ อยู่ข้างล่างประมาณนี้นะครับ เราก็ลองเลเซอร์ลอง zero laser ดูได้นะครับ ขนาดก็ compact ดี อันนี้ก็คือเป็น UI นะครับของเขา โหมด strobe ไม่มีนะครับ มีแค่ High กับ Low ที่แสงไฟ ซึ่งผมก็จริงๆ ผมจะชอบตั้ง แสงไฟเป็น Low ไว้นะครับ ไม่ค่อยตั้ง High ไว้เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ Olight Baldr S นะครับ สีดำ ประมาณนี้นะครับ ติดกับปืน full size ก็ได้นะครับ ติดกับกล็อกอะไรก็ได้ แน่นนะครับ แน่นดี ไม่โยกเลยนะครับ ไม่มีเสียงก๊อบแก๊บเหมือนกับ generation เก่าๆ ที่เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลองเข้าไปในเว็บไซต์ในลิงก์ได้เลยนะ ถ้าใครชื่นชอบแล้วก็ใครรู้สึกว่าสนใจปืนติด ไฟฉายเลเซอร์แบบนี้นะครับ combo เลยซื้อใหม่ๆเลยนะ ตัวเดี่ยวๆเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงโปรนะ นอกโปรนะครับ 4,000 กว่าบาทเลยนะครับ ถ้าซื้อ bundle ก็ 5,000 หน่อยๆ ที่มันมีแถมเจ้าตัวนี้มาด้วยนะครับ หรือว่าจะมีตัว i5T i3T อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เขาจะเซตมาลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ แต่ว่าช่วงโปรเหลือ 2,000 กลางๆ เท่านั้นนะ 2,000 ต้นๆกลางๆ เท่านั้นจาก 4,000 กว่าบาทเลยเหลือ 2,000 กลางๆลดลงเยอะนะครับ ลดลงเป็นพันกว่าบาท 2,000 กว่าบาทเลยแล้วแต่โปร ก็นี่คือไฟฉาย Baldr S นะครับ สีดำจาก ยี่ห้อ Olight นะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ นี้ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้ว เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีโบนัสให้ดูนะครับ ท้ายคลิปนะครับก็จะเป็นโบนัสที่ผมมีอยู่ อันนี้บริษัทส่งมาให้รีวิวครั้งแรกสุดที่รีวิวนะครับก็เป็น Baldr RL สี Desert Tan นะครับ ก็จะมีมิติที่เล็กกว่าเจ้าตัวนี้นิดนึง แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ใหญ่กว่ามากนะ นี่เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ PL Mini รุ่นที่ 1 เลย 400 ลูเมนเท่านั้น พวกนี้ 600 นะครับ ไม่มีโหมด 100 ลูเมน low ด้วย แล้วก็อันนี้เป็น PL Mini 2 ก็คือมีแต่แสงไฟไม่มีเลเซอร์นะ หัวก็จะเล็กๆหน่อย ก็เป็นสีเทา นะครับ อันนี้เป็น Baldr mini สีเทาอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ มีทั้งเลเซอร์บ้างเลเซอร์แดงบ้างมีแต่แสงไฟบ้างนะครับผมแล้วก็มีพวกนี้ผมก็ซื้อเองนะครับหมดเลยนะครับอันนี้บริษัทส่งมานะครับ Baldr RL ตัวไม่มินิแล้วก็ล่าสุดนะครับที่เพิ่งรีวิวไปเป็น Baldr Pro R นะครับก็ติดปืนขนาดใหญ่มันจะเกะกะถามว่าติดได้ไหมก็ได้แหละแต่ว่ามันจะ ดูไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องข้อสงสัยนะครับว่า ติดปืนรุ่นไหนได้บ้างนะครับรุ่นไหนก็ตามที่มีราง Picatinny นะครับแล้วก็รางแบบที่ Glock ทำออกมานะครับติดได้หมดเลยนะครับจะตัวสั้นๆแค่ไหนขอให้มันมีราง Picatinny เพราะว่าเจ้าเมาส์ตัวนี้มันเลื่อนไปหน้าไปหลังได้ถ้าปืนรางยาวเราก็เลื่อนมาอย่างนี้แต่ถ้ารางสั้นๆเราก็เลื่อนแบบนี้ได้นะครับติดได้หมดเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับส่วนซองนะครับก็เป็นซอง custom Kydex เป็นซองหนังซองผ้าที่ปรับได้ ใช้ได้นะครับแต่ถ้าเป็น Safariland สำเร็จรูปใช้ไม่ได้นะครับเสียบไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับใครสงสัยอะไรก็ถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับถามไว้ใน Facebook ก็ได้ใน YouTube ก็ได้นะครับประมาณนี้ใส่มันก็จะยาวๆหน่อย จะดูแบบยังไงไม่รู้แล้วมันจะหนักน้ำหนักเยอะเกะกะนะครับเพราะฉะนั้นก็เจ้าตัวนี้น่าจะเหมาะที่สุดแหละนะครับตัวที่เพิ่งรีวิวไปตะกี้เลยนะครับ Olight Baldr S นะครับเลเซอร์เขียวแสง 800 ลูเมนมี low 100 ลูเมนชาร์จในตัวน้ำหนักเบาแล้วก็ใส่กับปืน compact subcompact ที่มีราง Picatinny M1913 ขนาด 20 มิลนะครับหรือว่าจะเป็นรางแบบที่ Glock ได้ใส่ HK USP Series ไม่ได้นะครับต้องใส่อะแดปเตอร์ก่อนใส่ HK Mark 23 ไม่ได้แล้วก็ใส่ Sig Sauer Mark 20 Mark 24ไหมถ้าผมจำไม่ผิด Mark 25 มันปรับปรุงแล้วเนาะไม่ได้นะครับพวกนี้มันเป็นราง off spec นะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะครับจบรีวิวแล้ว Baldr S จาก Olight นะครับแล้วไปกดซื้อกันเลยนะครับ เจอกันใหม่ครับ episode หน้า HEBI RAIDEN out.